สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดู Toyota Vios นะครับ เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองนะครับ เจ้าของก็ต้องการขายก็เลยให้ผมมารีวิวให้นะสำหรับใครที่อยากจะให้ผมรีวิวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะว่าอยู่จังหวัดไหนเนาะ ก็อยู่ข้างหลังเป็นสีขาวนะครับอันนี้นะจะมารีวิวให้ชมกันแบบละเอียดละเอียดเนาะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็วันนี้มาถ่ายที่บ้านเขานะครับ เป็น Toyota Vios ปี 2012 สีขาวนะครับ อันนี้เป็นแม็ก เดิมๆนะครับ ที่บ้านหล่มเก่านะครับนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะครับ บ้านหนองเลนะครับนี่นะ มาถ่ายที่บ้านเขาเลยนะครับคันนี้ เป็นรถปี 2012 นะครับ ภาษีนี้ 2566 นะครับ สีขาวนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับเพชรบูรณ์นะครับกท4354 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเล่มทะเบียนอยู่นี่เลยนะเอกสารพร้อมโอนนะอันนี้นะเจ้าของขายเองนะครับ มาถ่ายที่บ้านเขานะ เดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ ก็คันนี้นะครับวันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2555 นะครับ เป็นรถปี 2012 นะครับ สีขาวสีตรงเล่มนะครับ เครื่อง 1,500 นะคันนี้นี่ครับก็ LPG กับเบนซินนะครับคันนี้ ผู้ครอบครองก็ลำดับที่ 3 นะครับ นะผู้ครอบครองก็ลำดับที่ 3 โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันก่อนนะครับ อันนี้จอดรถจอดอยู่ที่บ้านเขาเลยนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะตามอายุการใช้งานนะครับ ด้านหน้าแต่ถ้า มองไกลๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ อันนี้แม็กเป็นแม็กเดิมติดรถนะครับ vios ปี 2012 สีขาว นี่เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับ นะครับตัว E นะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานเป็นรถเก๋งนะครับ ก็รถบ้านๆเดิมๆนะครับ นี่มาถ่ายที่บ้านเขานะ เดี๋ยวมาดู ภายในสักหน่อยนะ อันนี้รีโมทนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับเปิดรีโมท ประตูมาก็คันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ อ๋อคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่เกียร์ธรรมดานะ เดิมๆนะ รถ ใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู เลขไมล์สักหน่อยนะ เปิดกุญแจมาแล้ว เลขไมล์นะครับเดิมๆครับอยู่ที่ 348,911 นะครับ กระจกไฟฟ้านะ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้นะครับ ระบบใช้งานครบนะครับ เป็นรถเดิมๆนะ เบรกมือใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาดู ตัว LPG สักหน่อยนะครับนี่นะ ตัวถังแก๊สของเขานะครับ นี่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดู การ ติดเครื่อง สักหน่อยนะ ครับ เราลองติดเครื่องฟังเสียงสักหน่อยนะครับ เข้าเกียร์ว่าง เบรกมือใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ กุญแจมานะครับก็ อันนี้ติดแล้วนะ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ จะลอง ขับขี่กันสักหน่อยนะครับ เกียร์ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทดลอง นี่ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ วัดรอบขึ้นไมล์ขึ้นปกติครบนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะรถเจ้าของเขาใช้งานทุกวันอยู่นะครับคันนี้นะ ตาก็เร่งดีนะพูดพูดพูดเลยนะครับนี่ผมเร่งมา ใครอยากจะทดลองขับขี่นะครับหรือต้องการมาดูรถก่อนก็สามารถโทรมาคุยได้นะครับหรือมา ดูใกล้ๆได้นะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้ ก็ โอเคอยู่นะครับคันนี้ นะ ครับวิ่งปล่อยมือได้นะนี่ผมปล่อยมือนะ ก็ไม่มีปัญหานะอันนี้ไม่กินซ้ายกินขวานะครับ เป็นรถบ้านๆแท้นะ เดี๋ยวจะไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ รายละเอียดราคาตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะ ติดเครื่องอยู่นะ ก็เงียบมากนะคนนี้ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยครับ โอเค ก็สำหรับคันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองเลนะครับนะก็ราคานะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะผมจะปักเบอร์เจ้าของไว้ที่ชื่อคลิปเลย ตรงชื่อคลิปเลยนะครับจะเป็นเบอร์ของเจ้าของรถนะครับ นะ สำหรับใครจะมาลองทดลองขับขี่ก็ได้เหมือนกันนะโทรมานะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ